รอฟังข่าวดีคนละครึ่งเฟส 4ใช่ไหมครับ ได้วันลงทะเบียนแล้วนะครับ สดสดร้อนๆจากที่ประชุมกระทรวงการคลังนะครับ ลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส 4คนใหม่คือวันที่ 14 กุมภาวันวาเลนไทน์นะครับ คุณเริ่มลงได้ www.คนละครึ่ง.com นะครับสำหรับคนใหม่เท่านั้นนะครับ ส่วนคนเก่าไม่ต้องทำอะไรนะครับ รอยืนยันในเว็บ หรือว่าขออภัยรอยืนยันในแอปเป๋าตังได้เลยนะครับ คนเก่าเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณสัก 26 กว่าล้านคน ส่วนคนใหม่เนี่ยเดี๋ยวกระทรวงการคลังจะไปพิจารณานะครับว่าจะให้เพิ่มอยู่เท่าไหร่ เพราะว่ามันมีคนเก่าประมาณล้านกว่าคนนะฮะที่ตั้งแต่สมัครคนละครึ่งเลย ยังไม่เคยใช้สิทธิ์เลยนะครับมิฉะนั้นก็จะเอาตัวเลขนี้ไปรวมกับตัวเลขใหม่นะครับ ถึงจะให้สิทธิ์สำหรับคนใหม่ที่จะลงนะครับ เตรียมเป็นหมีแพนด้าได้แล้วนะครับ ย้ำนะครับ ลงทะเบียน 14 กุมภาวันวาเลนไทน์นะครับ ส่วนตัววงเงินนะครับ ยังอยู่ที่คณะกรรมการกลั่นกรองนะครับ ว่าจะให้เงินกี่พัน จะให้เงินกี่บาทนะครับสำหรับวันที่ใช้ขยายให้ไงครับ ขยายได้ก็คือตั้งแต่ปลายกุมภาคาดว่านะน่าจะใช้ได้ 21 กุมภาพันธ์คุณจะใช้คนละครึ่งได้นะครับ แสดงว่าคุณจะใช้ตั้งแต่กุมภาพันธ์ มีนาคม และสิ้นโครงการคือเมษายนปี 2565 รอฟังข่าวดีคนละครึ่งเฟส 4ใช่ไหมครับ ได้วันลงทะเบียนแล้วนะครับ สดสดร้อนๆจากที่ประชุมกระทรวงการคลังนะครับ ลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส 4คนใหม่คือวันที่ 14 กุมภาวันวาเลนไทน์นะครับ คุณเริ่มลงได้ www.คนละครึ่ง.com นะครับสำหรับคนใหม่เท่านั้นนะครับ ส่วนคนเก่าไม่ต้องทำอะไรนะครับ รอยืนยันในเว็บ หรือว่าขออภัยรอยืนยันในแอปเป๋าตังได้เลยนะครับ คนเก่าเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณสัก 26 กว่าล้านคน ส่วนคนใหม่เนี่ยเดี๋ยวกระทรวงการคลังจะไปพิจารณานะครับว่าจะให้เพิ่มอยู่เท่าไหร่ เพราะว่ามันมีคนเก่าประมาณล้านกว่าคนนะฮะที่ตั้งแต่สมัครคนละครึ่งเลย ยังไม่เคยใช้สิทธิ์เลยนะครับมิฉะนั้นก็จะเอาตัวเลขนี้ไปรวมกับตัวเลขใหม่นะครับ ถึงจะให้สิทธิ์สำหรับคนใหม่ที่จะลงนะครับ เตรียมเป็นหมีแพนด้าได้แล้วนะครับ ย้ำนะครับ ลงทะเบียน 14 กุมภาวันวาเลนไทน์นะครับ ส่วนตัววงเงินนะครับ ยังอยู่ที่คณะกรรมการกลั่นกรองนะครับ ว่าจะให้เงินกี่พัน จะให้เงินกี่บาทนะครับสำหรับวันที่ใช้ขยายให้ไงครับ ขยายได้ก็คือตั้งแต่ปลายกุมภาคาดว่านะน่าจะใช้ได้ 21 กุมภาพันธ์คุณจะใช้คนละครึ่งได้นะครับ แสดงว่าคุณจะใช้ตั้งแต่กุมภาพันธ์ มีนาคม และสิ้นโครงการคือเมษายนปี 2565